มาจากทุกคน ก็คือไม่รู้ว่าแต่ละอย่างเรียกว่าอะไรบ้าง เริ่มกันที่ อันนี้ มันเป็นผงผง
เหมือนมะพร้าว
เออ
ข้างในมันอะน่ากิน
ซึ่งวันนี้แผนเราตอนแรกคือเราจะไป ย่านเมืองเก่ากันแต่ ขอแวะไปเก็บทะเลก่อนแล้วกัน เพราะว่าเผื่อวันศุกร์ไม่ได้ไป
الموقف التالي مول الإمارات 1. Next stop is the Mall of the Emirates 1.
Burj Al Arab นั่นเองนะฮะ เรียบร้อยแล้ว ก็คือว่าเราจองทัวร์ จองผ่านครู ใช่ แล้วก็เขาก็จะมารับเราที่โรงแรมนะฮะทุกคน อันนี้ก็คือทัวร์เขามีให้ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอคนนี้ไปใส่อีกทีหนึ่ง คือเขาทำให้ทุกคนเหมือนเป็นแบบ feel ต้อนรับอะไรประมาณเนี้ยนะ ทุกคนตอนนี้ก็คือมาหยุดอยู่ที่ เป็นเหมือนเป็นแคมป์แล้วก็หลังจากที่แบบทัวร์เสร็จใช่ไหมเขาก็จะพาเรา <laughs> ก็คือว่าหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเขาก็จะพาเรามาลงที่แคมป์แล้วก็จะพามากินข้าวกันอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่าน่าจะมีหลายแคมป์แล้วก็หลายทัวร์มากๆอะไรเงี้ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ ทำเหมือนแคมป์ไหม ที่เขาบอกเมื่อกี้ก็คือ ต้องรอให้โชว์จบก่อนหนึ่งโชว์แล้วก็ ถึงจะมี main course ใหญ่มาให้เรากินได้อะไรเงี้ย แล้วก็ระหว่างนั้นคนก็เหมือนก็รอให้ทัวร์จากที่อื่นๆมาลงที่นี่ด้วยกันเลย แล้วก็นี่ อร่อย อ๋อแล้วก็เรื่องตรวจโควิดหรือว่าเรื่องโควิดอะไรๆอ่ะคือเขาจะมีมาตรการให้แบบ ให้ใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็ระหว่างที่เดินไปภายในแคมป์อ่ะเขาก็เหมือนเขาพยายามจะให้เราใส่แมสตลอดอะไรเงี้ยแต่แค่ตอนกินข้าวก็แอบเอาแมสออกได้